ประวัติ เจนี่ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ มีชื่อเล่นว่า เจนี่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม เจนี่เกิดที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นลูกสาวของคุณพ่อสมศักดิ์ และคุณแม่ชมัยพร เทียนโพธิ์สุวรรณ มีน้องสาวอีกหนึ่งคนชื่อชาลิสา แจนนิด เทียนโพธิ์สุวรรณ มีชื่อเล่นว่าแจน ชื่อเจนี่นั้นคือชื่อจริงตามบัตรประชาชน โดยคุณแม่ตั้งชื่อนี้ให้ตั้งแต่ตอนที่เจนี่เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ในกลุ่มเพื่อนสนิทจะมีชื่อเรียกเจนี่ในแบบไทยๆว่า เจี๊ยบ ส่วนนามสกุลเทียนโพธิ์สุวรรณตามที่ใช้กันในวงการบันเทิงนั้น หากสังเกตที่ตัวอักษรตัวสุดท้าย คือ นอเนน ของคำว่าสุวรรณ จะไม่มีตัวการัน แต่ถ้าสะกดตามบทประชาชนตามนามสกุลจริง จะต้องมีตัวการันอยู่บนนอเนนด้วย คุณพ่อและคุณแม่ของเจนี่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเจนี่ได้เคยยืนยันว่าตัวเองเป็นคนไทยแท้ และไม่ได้เป็นลูกครึ่งแต่อย่างใด เจนี่เกิดและเติบโตที่ประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด ก่อนจะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อมีอายุได้ สิบเอ็ด ปี ช่วงที่กลับมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆ เจนี่ยังมีปัญหากับการอ่านการเขียน และการสื่อสารด้วยภาษาไทย ทำให้ต้องเรียนซ้ำชั้นไปหนึ่งปี ในตอนที่ศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เจนี่ได้เข้าศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนผดุงดารุณี ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมในภายหลัง เข้าศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี และได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยเจนี่เคยได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่นของมหาวิทยาลัย อีกด้วย เจนี่ได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงครั้งแรกโดยได้รับการติดต่องานผ่านหลายโมเดลลิ่ง และเริ่มมีผลงานในช่วงแรกจากงานแสดงมิวสิกวิดีโอ ถ่ายแบบ และถ่ายโฆษณาให้กับสินค้าต่างๆ โดยมีผลงานชิ้นแรกคือ ได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลง Only You ของ เจ อาร์ วาย ตามมาด้วย เอ็ม วี เพลงหากเป็นฉัน ของ X เอ็ม วี เพลงรักเธอหมดหัวใจใจของ เจมส์เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์ และ เอ็ม วี เพลงจะเอาจากไหน ของนักร้องซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย เบิร์ด ธงชัย แม็กอินไต นอกจากนี้ยังมีงานถ่ายโฆษณาสินค้าให้กับสบู่ล้างหน้าด็อกเตอร์มนตรี เคเอลิปแคร์ ผ้าอนามัยลอรีเอะ และเครื่องดื่มเรนองที ซึ่งหลังจากที่ผลงานโฆษณาของเจนี่ได้เริ่มมีการเผยแพร่ออกไป ก็ยิ่งมีงานโฆษณาชิ้นอื่นๆตามมาอย่างต่อเนื่องอีกมากมาย จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดา หทัยรัตน์ อมตวนิช หรือชื่อเดิมคือวนิดา ซึ่งเป็นผู้จัดละครได้มาพบกับเจนี่ที่โมเดลลิ่ง จึงได้ลองนัดให้เจนี่เข้ามาถ่ายรูปที่กองถ่ายละคร ซึ่งขณะนั้นเพิ่งจะได้เริ่มมีการถ่ายทำละครเรื่อง สายรุ้ง หลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ เจนี่ก็ถูกเรียกตัวให้เข้ามารับบทเจนจิรา ในละครเรื่องสายรุ้งทันที โดยที่ไม่ต้องทดสอบหน้ากล้อง ซึ่งเจนี่ได้เคยพูดถึงการแสดงละครในเรื่องแรกของตัวเองเอาไว้ว่า เริ่มต้นการแสดงละครเรื่องแรก ก็ทำให้รู้สึกตัวเองเลยว่า การแสดงที่แข็งกว่าหินเป็นยังไง อย่าว่าแต่ให้แสดงเลย แม้แต่จะให้ยิ้ม เจนี่ก็ยังยิ้มไม่เป็น โดยเฉพาะในละครเรื่องแรกนี้ ต้องรับบทเป็นน้องสาวของนักแสดงระดับยอดฝีมืออย่าง แอน ทองประสม และยังต้องร่วมแสดงกับนักแสดงฝีมือดีอีกมากมาย เช่น ออฟ พงษ์พัฒน์ จอห์นนี่ แอนโฟเน่ ม้า ออนภา แจ๊บเพ็ญเพชร และจุ๋ม อุทุมพร โดยมีต้อ มารุต สารวาท เป็นผู้กำกับการแสดง หลังจากที่ละครได้ออกอากาศ ชื่อของ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่สำหรับตัวเจนี่ซึ่งมีอายุได้เพียงแค่ สิบห้า ปีในขณะนั้น กลับไม่ได้รู้สึกสนุกหรือมีความสุขในการที่ได้เป็นดารานักแสดง หรือการที่ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่กลับรู้สึกว่าอึดอัด และไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาที่คิดอยากจะทำอะไร หรือไม่อยากจะทำอะไร ทำไมจะต้องมีคนมาคอยบังคับให้ทำนู่นทำนี่ โดยเฉพาะเมื่อได้เริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้ว เวลาจะต้องไปไหนก็จะมีคนเข้ามาทักทาย ทำให้เริ่มรู้สึกว่าวางตัวไม่ถูก และไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งต่อมา ดา หทัยรัตน์ ก็ได้ฝึกฝนเจนี่ด้วยการสั่งให้ไปช่วยงานในกองถ่ายของตู่ นพพล โกมารชุน โดยเจนี่จะต้องทำงานทุกอย่างที่มีในกองถ่าย ไม่เว้นแม้แต่ต้องไปเดินเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟอาหาร หลังจากนั้นเจนี่ก็ได้เติบโตขึ้นจากการได้เรียนรู้ และได้เริ่มเข้าใจแล้วว่า การจะเป็นนักแสดงที่ดีได้นั้น ไม่ใช่จะสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองเพียงคนเดียว แต่มันต้องใช้มากกว่าสิ่งที่เรียกว่า หน้าที่ ความอดทน ความรับผิดชอบ และระเบียบวินัย นักแสดงที่ดีจะทำตัวงอแง หรือเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ ต้องรู้จักหน้าที่ รู้จักใส่ใจกับคนรอบข้าง และทีมงานที่ต้องทำงานร่วมกันทั้งหมดด้วย ซึ่งกว่าที่เจนี่จะเรียนรู้ และประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงได้นั้น เจนี่เคยบอกว่า ต้องผ่านการเสียน้ำตามาแล้วเป็นล้านหยด เจนี่จะมีพัฒนาการด้านการแสดงที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และมีผลงานละครที่สร้างกระแสความนิยมออกมาแบบต่อเนื่อง เช่น เรื่องรักนี้หัวใจเราจอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เจนี่ได้ประกบคู่กับพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่าง เคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์ โดยละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง และกอบโกยเสียงชื่นชมจากแฟนละครไปทั่วประเทศ หรือเรื่องแรงเงา ละครสะท้อนสังคมที่ได้ออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในเรื่องนี้เจนี่จะต้องรับบทเป็นสองสาวฝาแฝด มูนินและมุตตา ที่ทั้งสองตัวละครจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเป็นบทบาทที่ค่อนข้างแรง และมีเนื้อหาที่เข้มข้น ร่วมด้วยนักแสดงฝีมือดีอย่าง ปิ๊บ รวิทย์เทิดวงศ์และธัญญา ธัญญาเรศ รามณรงค์ ที่รับบทเมียหลวงได้สมจริง และแสดงได้ถึงอารมณ์สุดๆ จนทำให้ละครเรื่องนี้เกิดกระแสความนิยมจนกลายเป็นละครที่ถูกผู้คนพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมือง กระแสความแรงของละครเรื่องแรงเงา ทำให้เจนี่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวที สยามดารา สตาร์อวอร์ด สองพันสิบสาม นอกจากนี้ก็ยังกวาดรางวัลอื่นๆจากการแสดงในละครเรื่องแรงเงาได้อีกหลายรางวัล จัดได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เจนี่ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายบันเทิงแบบทะลุขลิดสุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ส่งผลให้มีงานต่างๆวิ่งเข้าหาเจนี่ไม่หยุดไม่หย่อน ทั้งงานแสดง งานอีเวนต์ งานโชว์ตัว งานเดินแบบถ่ายแบบ หรืองานถ่ายโฆษณาสินค้าแบรนด์ดังต่างๆ วิ่งเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ในด้านชีวิตส่วนตัว เจนี่ได้เคยจดทะเบียนสมรสกับนายชนสวัสดิ์ อัศวเหม ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากที่คบหาดูใจกันมาได้ประมาณ ห้า เดือน โดยหลังแต่งงานเจนี่ก็ได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของสามีคือ อัศวเหม ซึ่งในช่วงของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เจนี่ก็อยู่ในกระแสความสนใจของประชาชนมาโดยตลอด และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมายทั้งในด้านที่ดี และด้านที่ไม่ดี จากนั้น ในช่วงเดือนกรกฎาคมของปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพบุคคลที่มีหน้าตาคล้ายกับเจนี่ โดยในภาพเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บฟกช้ำ เหมือนถูกทำร้ายตามร่างกายอย่างรุนแรง ซึ่งในเวลาต่อมา พอลล่า เทเลอร์ เพื่อนสนิทคนหนึ่งของเจนี่ก็ได้ออกมายืนยันว่า ภาพดังกล่าวเป็นภาพของนางเอกสาวเจนี่จริง ซึ่งไม่กี่วันก่อนหน้านั้น ก็ได้เคยมีกระแสข่าวลือว่า เจนี่กับนายชนสวัสดิ์ได้แยกทางกันมานานถึงสี่เดือนแล้ว จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งคู่ก็ได้ทำการหย่าขาดจากกันอย่างเป็นทางการ โดยเจนี่ได้กลับมาใช้นามสกุลเทียนโพสุวรรณเหมือนเดิม นอกจากเจนี่จะพัฒนาตัวเองในด้านฝีมือการแสดงแล้ว ประสบการณ์ต่างๆในวงการบันเทิงที่เจนี่ได้ฝึกฝนและเรียนรู้มาโดยตลอด ทำให้เจนี่เลิกนิสัยงอแงเอาแต่ใจตัวเองเหมือนช่วงที่ได้เข้าวงการใหม่ๆ และยังสามารถควบคุมตัวเองให้มีความอดทนกับเรื่องราวข่าวสาร ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัว เพื่อไม่ให้เรื่องส่วนตัวเข้ามากระทบกับเรื่องงาน ประสบการณ์ต่างๆในอดีตสอนให้เจนี่มีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีนิสัยที่ต้องรู้จักอดทนอดกลั้นสูงมาก ซึ่งนิสัยนี้ก็ได้กลายมาเป็นนิสัยติดตัวเจนี่มาจนถึงทุกวันนี้ เช่น ในช่วงที่เจนี่ต้องถ่ายทำละครเรื่อง เสน่หาสัญญาแค้น บทที่ได้รับในเรื่องนี้เป็นบทหนักที่จะต้องร้องไห้แทบจะทั้งเรื่อง แล้วยังต้องถ่ายทำควบคู่ไปกับซีรีส์ชุดเลือดมังกร ตอนหงส์อีกด้วย ในเวลานั้นเจนี่ต้องทำงานหนักมาก โดยจะต้องถ่ายละครทั้งสองเรื่อง มีคิวแน่นชนิดที่ต้องทำงานหนักตลอดทั้งเจ็ดวันต่อสัปดาห์ ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีข่าว และยังไม่มีใครรู้เลยว่า นั่นคือช่วงที่เจนี่กำลังประสบปัญหาชีวิตอย่างหนักกับเรื่องราวส่วนตัว ที่ได้เกิดขึ้นหลังจากแต่งงาน ซึ่งก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ในเวลาต่อมา โดยในตอนที่มีการถ่ายทำอยู่นั้น ยังไม่มีกระแสข่าวใดๆออกมาให้คนทั่วไปได้รับรู้ แต่ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ เจนี่ก็อดทนเก็บอาการ และปัญหาทุกอย่าง เอาไว้ในใจโดยไม่ให้ใครรู้ แล้วพยายามรวบรวมสมาธิทั้งหมดมาทุ่มเทให้กับการแสดง เพื่อให้การทำงานทุกขั้นตอนผ่านไปได้อย่างลุล่วง โดยที่ไม่ทำให้ทางกองถ่ายและทีมงานต้องรับผลกระทบจากเรื่องส่วนตัวตามไปด้วย โดยเฉพาะฉากร้องไห้ในซีรีส์เลือดมังกร ตอนหงส์ เป็นฉากที่เจนี่ยิ่งเล่นก็ยิ่งแรง เพราะเป็นการร้องไห้ที่เหมือนระเบิดอารมณ์ออกมา จากสารพัดปัญหาในใจที่เก็บกดโดยที่ไม่ได้บอกใคร นับตั้งแต่ที่เจนี่ได้แสดงละครโทรทัศน์เป็นครั้งแรกในเรื่องสายรุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เจนี่ก็มีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องทุกปีมาตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี รวมแล้วมีผลงานละครมากกว่า สามสิบ เรื่อง ผลงานด้านละครโทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่องสายรุ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องตะล่อนควงสอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรื่องรักสุดหัวใจ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่องยอดชีวัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่องทางผ่านกรรมเทพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องนางโจร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องพระจันทร์แสนกล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องภูแสนดาว และเรื่องสมปองน้องสมชาย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรื่องเลดี้เยาวราช เรื่องหอยอันฉันรักเธอ เรื่องหนึ่งในสวง และเรื่องรักของนายดอกไม้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องอุ้มรัก เรื่องต่างฟ้าตะวันเดียว และเรื่องคุณชายหลายเล่มเกวียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องเทพธิดาขนนก เรื่องรักนี้หัวใจเราจอง และเรื่องกรุงเทพราตรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องสะใภ้ลูกทุ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องหยกลายเมฆ และเรื่องน้ำพึ่งขม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องจงกลกิ่งเทียน และเรื่องสวยเลิศเชิดโสด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องทาสรัก และเรื่องคนรักลวงใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องหงสะบัดลาย และเรื่องแรงเงา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องดาวเกี้ยวเดือน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องเสน่หาสัญญาแค้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ละครซีรีส์ชุดเลือดมังกร ได้รับบทแสดงนำในตอน หงส์และเรื่องกำไลมาศ